เด็กผู้หญิงคนนี้นะครับ ปั่นจักรยานมานะครับ มาเจอถังขยะล้มแล้วก็จอดรถนะครับ แบบไม่ได้ดูรถข้างหลังนะครับ กำลังเก็บขยะผู้ชายคนนี้โมโหมากนะครับ ดูครับ โอ้ยถีบเด็กผู้หญิงเลยนะครับ แล้วจับจักรยานนี่เอาโยนไปอีกฝั่งนึงนะครับโอ้ยใจร้ายจริง ๆ ครับ โอ้โหเด็กผู้หญิงเห็นแล้วก็อย่าเอารถหนูขึ้นมาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปดูครับเอามาขวางรถเอาเอารถมอเตอร์ไซค์เหยียบก็ต้องหลบกันนะครับโอ้ย ดูครับ เด็กคนนี้นี่ เป็นคนมีน้ำใจนะครับ เห็นถังขยะล้มนี่ จอดเก็บนะครับ ผลที่ได้รับก็คือถูกโยน จักรยานไปอีกฝั่งหนึ่งพยายามจะปีน พยายามจะปีน แต่จักรยานโอ้ยปีนไม่ได้นะครับ มันสูงมันชัน โอ้ยนั่งร้องไห้ เอา คนนี้เดินมาเอามาเตะถังขยะล้มช่วยหรือเปล่าเห็นเด็ก ช่วยไหม ตะโกนถาม ตะโกนถามเสร็จก็ไปต่อนะครับ ไม่ได้ช่วยโอ้ยเอาผู้ชายคนนี้มาดูกันว่าจะมีน้ำใจหรือเปล่าเอาเดินมากดมือถือเอาเอาเดินเตะถังขยะนะครับ เอา ถังขยะอย่ามาหลุมอยู่ตรงนี้ เอา จับถังขยะตั้งไว้คืนนะครับ เอาแล้วก็มาเก็บขยะ โอ้โหเอามาลุ้นกันให้ผู้ชายคนนี้ช่วยนะครับ เอาเก็บขยะใส่ถังแล้วนะครับอ่าดูมีน้ำใจนะครับ ผู้ชายคนนี้เอา พอตั้งถังขยะมองไปเห็นเด็กหญิงนี่นั่งก้มนะครับนั่งร้องไห้อยู่เอา ซอยคอยแน่จักรยานคอยอยู่ทางพูนมีคนย้อนไปเอาเอาผู้ชายคนนี้ เอาช่วยเด็กหญิงก่อนอ้ายกขึ้นมาแล้วนะครับเอา โอ้ขอให้ช่วยเอาจักรยานนะครับ ไม่งั้นกลับบ้านไม่ได้แน่นอน กลับไปไม่ด่าแน่นอนนะครับ เด็กหญิงบอกแล้วหนูรถหนูอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เอากระโดด โอ้ยเฮ็ดคือเนาะสูเนาะ <laughs> ดูครับกระโดดไปแล้วล้มเอาเอาไงดี เอาจะปีนก็ปีนไม่ได้เอาเอา เออเอาปีนไม่ได้เอาเอาปีนไม่ได้เอาทำไงดี โอ้ผู้ชายคนนี้แบบ หมดหวังเลยเอาเอา เด็ก เดี๋ยวพี่จะทำเป็นสะพานให้นะน้อง เดินเหยียบพี่ข้ามไปเอารถนะลูกนะเนี่ยดูครับโอ้ลงทุนจริงๆครับเอาเด็กก็เหยียบมาแล้วครับโอ้ย ถือว่าแข็งแรงเหยียบเอาเหยียบหลังแล้วครับตอนนี้เอามามากลางหลังเอากระโดดไปอีกฝั่งนึงได้แล้วครับโอ้ยเอา ขอให้เอารถให้ได้นะเอาเด็ก ไปแล้วครับ นี่ครับการมีน้ำใจนะครับ สิ่งได้รับก็คือ ถูกกลั่นแกล้งนะครับ แบบนี้เอา หยิบรถ มาให้ผู้ชายคนนี้นะครับเอาผู้ชายคนนี้หยิบรถมาแล้วนะครับ เอาเอารถกลับมาอีกฝั่งหนึ่งได้แล้วเอาทำไงต่อจะช่วยเด็กยังไงเอาทำเหมือนเดิมนะครับไม่ยอมอุ้มนะครับโอ้ยนี่ครับ เรียกว่าเป็นสะพานนะครับอืสะพานบุญเอาเด็กอุ้ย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 ข้ามข้ามได้แล้วครับเด็กข้ามมาได้แล้วเอา ผู้ชายคนนี้ทำไง เอาเด็กช่วยคืนเอาจับมือมาเอาดึงมาอืดเอาต่างคนต่างมีน้ำใจนะครับนี่นะครับ คนดี ของสังคมนะครับเอา ผู้ชายจับจักรยานมาตั้งบนถนนให้ เด็กโค้งคำนับขอบคุณค่ะขอบคุณที่ช่วยหนูนะคะ ถ้าไม่ได้พี่หนูแย่เลยกลับบ้านไม่ได้แน่นอนนะผู้ชายก็นี่นะครับ เก็บผักกลับบ้านคืนโอ้มีน้ำใจทั้งสองคนจริงๆครับสุดยอดเลยครับ